สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางฮานอยมัดรวมสี่น้อย หุ้นดาวโจนส์หุ้นสามรัฐ ของคืนวันที่ แปด เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า แต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ้า แนวทางกะมีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะ แอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะจ้าที่มาให้กำลังใจแอดมินก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้าเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะผลวันที่เจ็ด ฮานอยมัดรวมสี่น้อย น้อยเฉพาะกิจหนึ่งห้าศูนย์กับศูนย์เก้า หนึ่งห้าศูนย์กะหลุดเนาะจ้าศูนย์เก้า ศูนย์เก้ากับบ่มีเนาะหลุดมีแต่เจ็ดศูนย์กับสี่ศูนย์ น้อยพิเศษเก้าแปดสามกับสองสอง เก้าแปดสาม แปดสามกับบ่มีเนาะจ้ากะหลุดเนาะส่วนสองสอง สองสองกะหลุดเนาะจ้า น้อยปกติสี่หกเก้ากับหนึ่งเก้า สี่กะมาตัวเด่นเนาะมาตัวเด่นหกเก้า หกเก้าบ่มีกะหลุดเนาะจ้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้ากะหลุดเนาะ น้อย วี ไอ พี หกเจ็ดสอง เจ็ดสองมาตัวเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะเด่นวิ่งรูดเข้าตัวเจาะตัวเน้นตรงๆเจ็ดสอง สี่สอง สี่สองกะเข้าตัวเด่นวิ่งรูด เข้าตัวเด่นวิ่งรูดสี่สองแต่ตัวเจาะเฮาบ่มาเนาะจ้ะมีสี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้ากะหลุดไปเนาะจ้าสรุปกับเขาน้อย วี ไอ พี เนาะน้อย วี ไอ พี ถ้ารูดเจ็ดกับมาเจ็ดสองรูดสี่กับมาสี่สองเนาะจ้า กับเขาบนล่างเนาะจ้าในรอบ วี ไอ พี เนาะแต่ว่าตัวจอแน่สองตัวสองตัวล่างเฮาบ่มาเนาะจ้าสี่สองมาแต่สอง สองตัวบนเจ็ดสองตรงๆเนาะจ้า ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่นำแนวทางในวันที่เจ็ดเนาะ ได้เด่นเจ็ดสีวิ่งรูดเนาะจ้าเขารอบ วี ไอ พี เจ็ดสองเนาะจ้า เฮากะมาเบิ่งผลของดาวโจนส์เนาะ ดาวโจนส์คืนวันที่เจ็ดนะจ๊ะผลที่ออก ดาว ปกติสี่เก้า สี่เก้า สี่เก้าห้า ก็นี่ก็หลุดหลุดไปเนาะจากเก้าสี่เนาะส่วนเก้าห้า เก้าห้าก็เข้าตัวเด่นวิ่งรูดส่วนตัวเจาะเฮาบ่มีหาเก่าเนาะก็หลุดไปเนาะจ้า ดาว วี ไอ พี หนึ่งสองศูนย์กับศูนย์แปด กะรุดเนาะจ้า ศูนย์แปดกะรุด มีแต่หกศูนย์เนาะสองศูนย์ศูนย์แปดกะรุดไปเนาะจ้าสรุปคลิปนี้ก็เขาเฉพาะเด่นวิ่งรูดหาเนาะ ก็ยินดีกับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ามาตั้งแต่รอบแรกเลยเนาะจ้าส่วนตัวเจาะเฮากับพลาดไปรุดไปเนาะจ้า เฮาก็มาเบิ่งผลของหุ้นสามรัฐเนาะจ้า แนวทางกับมีเขามีรุดเนาะจ้า ปะปนกันไปเนาะอ๋ออันนี้แอดจับมาผิดจ้ะพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัย นี่ละผลของ นั่นเดี๋ยวแป๊บนึงจ้าขอโทษขออภัยเด้อ แอดจะจับมาผิดอีหลีเนาะ อ๋ออันนั้นนั่น อังกฤษเนาะอังกฤษ อังกฤษแปดศูนย์สี่กับหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์สี่ศูนย์สี่กับมาตัวดินวิ่งรูดเนาะจ้ะแต่ตัวจอเฮาบ่มีเนาะน่าเสียดายเนาะจ้ะมีแต่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์เก้านี่ก็รูดไปเนาะจ้า รูดไปหนึ่งเจ็ดก็รูดเนาะเยอรมันเยอรมันศูนย์แปดหกกับห้าสามศูนย์แปดหกห้าสามตัวเด่นตัวเจาะวิ่งรูดรูดนะจ้า รัสเซียรัสเซียศูนย์สองสามสองสามกับเขาตัวเด่นวิ่งรูดเขาตัวจอตัวเน้นสามสองตัวกลับเนาะจ้าส่วนสองศูนย์กะรุดเนาะ มีแต่สามศูนย์เนาะจ้า กะรุดไปเนาะจ้าสรุปกับเขาอังกฤษอังกฤษเข้าเด่นศูนย์วิ่งรูดเนาะส่วน รัสเซียรัสเซียเข้าเด่นสามวิ่งรูดตัวเจาะมาสามสองตัวกลับเนาะจ้า ก็ยินดีน้ำ ที่นำเอาแนวทางของหุ้นสามรัฐไปเป็นแนวทางเนาะจ้า เฮากลับมาเบิงแนวทางของวันที่แปดนะจ๊ะเนาะ แนวทางวันที่แปดฮานอยมัดรวมสี่นอย วันที่แปด ฮานอยมัดรวมสี่นอย แอดให้เด่นที่สี่สอง ชุดกัน แปดหกเจ็ดห้า จับคู่จับวินได้เลยเนาะจ้าในชุดกันเนาะส่วนตัวเจาะก็จะมี สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สองสาม สองสี่ สองหก สองเก้า ดาวโจนดาวโจน ให้แปดสี่วิ่งรูด ส่วนชุดกัน ชุดกันให้สาม หก เก้าหนึ่ง จับคู่จับวินได้เนาะจ้าในชุดกันเนาะส่วนตัวจอก็จะมีแปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดเก้า สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่สาม สี่เจ็ดเนาะ ส่วนตัวเน้น ดาวโจนส์เน้นแปดสี่แปดเก้า สี่สามสี่ศูนย์ส่วนฮานอยฮานอยเน้นสี่เก้า สองหก สองสาม สี่เจ็ดเนาะ ถ้ามักถ้าชอบสองแนวทางนี่ก็จดไว้แคปไว้ได้เลยจ้าฮานอยมัดรวมสี่น้อยดาวโจนส์ วี ไอ พี กับปกติของวันที่แปดเดือนสิบเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดเน้นให้จับคู่ให้กะเอาตัวเด่นที่แอดให้ไปไปจับใส่ตัวเลขที่มีอยู่ในใจอยู่แล้วก็ได้เนาะส่วนชุดกันสามารถจับคู่จับวินจับสามตัวได้เลยเนาะจ้า แคปไว้จดไว้ได้เลยจ้าฮานอยมัดรวมสี่น้อยดาวโจนส์ วี ไอ พี กับปกติเนาะ เดี๋ยวก็มาตามต่อหุ้นสามรัฐเนาะจ้าหุ้นสามรัฐของวันที่แปดเนาะแปดเดือนสิบสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางหุ้นสามรัฐ อังกฤษอังกฤษ แอดให้เด่นที่แปดสี่เนาะ แปดสี่วิ่งรูดแปดสี่วิ่งรูด ส่วนตัวเจาะก็จะมีแปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดเก้า สี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่สาม สี่เจ็ดส่วนเยอรมัน เยอรมัน เด่นที่ แปดเก้าวิ่งรูด ส่วนตัวเจาะก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเก้า ส่วนเก้าก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าเก้า รัสเซียรัสเซียให้สองสามวิ่งรูด สองสามวิ่งรูดตัวเจาะมีสองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด สามศูนย์ สามสี่ สามหก สามเก้า ส่วนตัวเน้น สองตัวอย่าลืมไปกลับนะจ๊ะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับ มักชอบก็ตามได้เลยเนาะถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านเนาะจ้ะรัสเซีย เน้นสองสาม สามหก สามศูนย์ สองเจ็ด เยอรมัน แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าเจ็ดเก้าเก้า อังกฤษ แปดสาม แปดหก สี่เจ็ด สี่ห้า มักชอบแนวทางหุ้นสามรัฐกะจดไว้แคปไว้เนาะจ้า มักในรอบใดกะนำแนวทางไปเป็นแนว ใดเลยเนาะจ้าเนาะ อังกฤษเยอรมันรัสเซียเนาะจ้า จดไว้แคปไว้จ้าถ้ามักเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดเน้นให้จับคู่ให้กะ เอาตัวเด่นที่แอดให้ไปไปจับใส่ตัวเลขที่มีอยู่ในใจอยู่แล้วก็ได้เนาะจ้า มักชอบแบบใดตัวใดกะวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้าพี่น้องจ้า สุดท้ายก็ก่อนที่สิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะแอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนรวยๆปังๆพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ